ครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ ตอนนี้พวกเรารวมจิตรวมใจกัน อ่าบรรจุน้ำหนึ่งหมื่นขวดอ่าขึ้นรถสิบล้อนะฮะหกล้อนะครับ หกล้อเพราะว่าสำรองอีกสองล้อนะครับอ่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยด้วยการรวมแรงรวมใจของพวกเราชาวยูทูบเบอร์นะครับ อ่าเป็นรอบที่สองที่อ่าขนน้ำอ่าจากวัดถ้ำภูผาป่องแห่งนี้อ่าเพื่อไปช่วยพี่น้องที่ประสบอุทกภัยจากน้ำท่วมนะครับอ่าวันนี้ อ่าไปพรุ่งนี้จะไปส่งที่อำเภอจังหารเนาะ อำเภอจังหารจังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับอ่านี่ก็เป็นอ่าเป็นอ่าแรงน้ำใจจากพี่น้องอ่ายูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนและก็ เอฟ ซี จากทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะครับอ่าขอแสดงความยินดีและก็อนุโมทนาสาธุอ่าในการอ่าที่ได้ช่วยผู้ทุกข์ผู้ยากที่ลำบากจากการอ่าประสบอ่าภัยน้ำท่วมนะครับในประเทศไทยเรานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมหมดแต่ไปขนก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องได้ถ่ายคลิปปิดหลังจากขนน้ำขึ้นรถเสร็จแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ